สวัสดีค่ะครูบัวศร จันทรานะคะสอนรายวิชา การตัดเย็บเสื้อผ้าเบื้องต้นนะคะ วันนี้ จะมาสอนการกอด้ายนะคะ เริ่มแรกโดยการจะมีหมายเลขเส้นปะนะคะ หมายเลข1 1ไป2 2ไป3ลูกศรตามลูกศรนะคะลูกศรชี้แล้วก็ขึ้นมา3เสร็จแล้วแล้วก็โค้ง แล้วก็หมุน ด้าย ในวง ในกระสวยนะคะให้แน่นนะคะเสร็จแล้วเราผลักไปด้านขวามือนะคะ ผลักไปด้านขวามือเราใช้มือประคองจับก่อนนะคะแล้วเราก็ เหยียบพอได้ที่แล้วเราก็ปล่อยมือนะคะมันก็จะ กอให้เราจนกว่ามันจะเต็มนะคะ กอไปเรื่อยๆถ้ามันเต็มแล้ว มันก็จะหยุดมันก็จะไม่ไปนะคะ อันนี้คือเต็มแล้วค่ะมันไม่ไปแล้วเราก็หยุด เสร็จแล้วเราผลักมาด้านซ้ายมือนะคะ ดึงกระสวยออกจาก ที่ใส่นะคะแล้วก็ตัดด้าย อันนี้เป็นการกอด้ายนะคะ ถ้าเราจะเรียน การตัดเย็บเราต้องรู้ว่าการกอด้ายทำยังไง การร้อยด้ายนะคะการร้อยด้ายจะดูหมายเลขเส้นทึบนะคะจาก1มา2 2มา3ตามหมายเลขนะคะ3แล้วก็เขาบอกว่า U turn แล้วก็ U turn ตามแล้วก็มา หมายเลข4ลงมานะคะเสร็จแล้วก็หมายเลข5มือนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ ด้านซ้ายแล้วด้านขวาก็เกี่ยวเข้าไปนะคะเสร็จแล้วคล้อง อันนี้จะร้อยเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงด้ายออกมา อันนี้คือการร้อยด้ายนะคะเสร็จแล้ว เราจะใส่กระสวยดูวิธีการใส่กระสวยนะคะ ตรงนี้มันจะมีที่ล็อกให้ดึงออก เสร็จแล้ว กระสวยให้วางคว่ำนะคะ วางคว่ำใช้นิ้วชี้กดลง เบาๆแล้วก็จะมีตัวล็อกเดือยตรงนี้ให้เข้าไปในล็อกเดือยก่อนนะคะเสร็จแล้วก็ปล่อยมือใช้มือซ้าย จับด้าย แล้วก็มือขวาหมุนวงล้อเข้าหาตัวเองนะคะเพื่อที่จะ ดึงด้ายล่างขึ้นมา หมุนจนกว่าด้ายล่างจะขึ้นด้ายล่างขึ้นมาเสร็จแล้ว ดึงด้ายล่างขึ้นมา แล้วก็ผลักไปด้านหลังนะคะ2เส้น เสร็จแล้วก็ปิดฝาค่ะ ปิดฝาอันนี้ก็คือวิธีการ ร้อยด้ายนะคะสัปดาห์นี้ ถ้านักเรียนไม่ทันยังไงนักเรียนก็ไปเปิดคลิปดู ย้อนหลังนะคะ สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ